สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับได้นำแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ได้เป็นแนวทางกันอีกครั้งครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับเป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ทุกชนิดครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้ามีเฉพาะใน YouTube เท่านั้นเด้อครับหากเห็นในช่องทางอื่นก็คือเป็นการเอาเปรียบผู้อื่นครับ ครับเมื่อวานนี้วันที่สิบห้าก็ เขา วิ่งรูดอยู่ครับเขาวิ่งรูดสามหาเนาะครับน้อย วี ไอ พี แล้วก็ เขาตัวเจาะครับแปดห้า ให้ห้าแปดมาแปดห้านะครับ ครับ มาตามต่อครับมื้อนี้เด่นสามแปดเจ็ดห้าหกครับ วิ่งรูดแปดกับสามครับ ตัวเดียวเป็น สามครับ เบิ้ลแปดแปด สามสามนี่แหละครับ เน้นแปดแปดครับ ครับแนวทางสองตัวเจาะครับ แนวทางสองตัวเจาะก็มีสามห้าสามหก สามเจ็ด สามแปด แปดห้าแปดหก แปดเจ็ด แปดเก้าครับ ครับบัดนี้มาเบิ่งแนวทาง สามตัวครับ แนวทางสามตัวก็มีห้าสามแปด หกเจ็ดแปด สามแปดแปด แปดสามเจ็ด แปดห้าแปดครับ ตัวระวังก็ระวังสี่ครับ ระวังสี่ สี่ห้า สี่แปดครับ พักหลังๆมานี่ตัวระวังก็เขาดีครับ ระวังสี่ห้าสี่แปดครับ ถ้าวิ่งรูดสามตัวกับแปดกับสามกับสี่ครับ ครับหวยก็มีเขามีหลุดเนาะครับเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณครับ ใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆหรือว่ามีเลขมักอยู่ในใจก็จัดถ้าบ่มีหรือบ่ชอบก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมเด้อครับเป็นกำลังใจให้กันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยสวัสดีครับ